มีปัญหาอะไรจ๊ะ
ลูกมาขอสารภาพผิดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ดังๆ
ใกล้ๆครับ ครับ ดังๆครับ
เมื่อเช้า ที่เห็น เขาเรียกผ้าอะไรเนี่ยที่หลวงพ่อเปียก
ดังๆหน่อยครับ
อืม
ลูกมากราบสารภาพผิดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
สารภาพผิด
เจ้าค่ะ
เรื่องอะไร
ก็เมื่อเช้าเห็น ไม่คิดก็เห็นผ้าหลวงพ่อเปียกที่หลวงพ่อทำน้ำมนต์อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้ยินว่าอะไรวะ
อ่าเรื่อง ผ้าประเคนเปียกเหรอ
ค่ะ
อ่าเรื่องไง
แต่นี่คิดว่าทำยังไงว่าพอดีก็ลูก ไม่รู้ว่าเอามาซักอ่ะ
ผ้าประเคนเปียก
ถ้าประเคนเปียกแล้วมา
ผ้าประเคนเปียกก็เอามาซัก
ค่ะเป็นกรรมไหมเจ้าคะ
แล้วไง
เอามาซักครับ
แล้ว
ถามว่าจะเป็นกรรมไหมครับ
ไม่เป็น ไม่มีอะไรหรอกก็สกปรกก็ไปซัก
ก็ ที่ลูกมีความผิดหลายอย่างอยู่เจ้าค่ะหลวงพ่อ ไม่รู้รู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีเจ้าค่ะหลวงพ่อ ลูกมาขอกราบ
คือเนี้ย เพื่อให้ฝึกเป็นอุปนิสัยของนักบวช จะต้องเป็นคนที่ระมัดระวัง จะต้องเป็นคนมีสติ เตือนตัวเองไว้เสมอถึงจะมี ใครก็ตามไม่มีใครก็ตาม เราจะต้องระวังทุกย่างก้าวทุกคำพูด และทุกความคิดเข้าใจเปล่า
เข้าใจ
คือไม่ใช่แบบว่า อยู่ต่อหน้าพระแล้วก็ระวัง แต่พอเดินออกไปหน่อยก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวมันไม่ได้มันกิเลสมันจะไปกิน พระพุทธเจ้าก็เลยให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติสติทุกย่างก้าว เพื่อที่จะไม่ให้กิเลสเข้าเลย ไม่เป็นคนหลงไม่เป็นคนลืม ไม่เป็นคนที่มีปัญหา เพราะเมื่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจปุ๊บ มันก็จะพาให้เราคิดฟุ้งซ่าน คิดล่องลอย และบางทีก็ กลายเป็น คิดแบบว่าเพ้อเจ้อ แล้วบางทีก็คิดอคติ บางทีมันก็คิดแบบ พอใจบ้างไม่พอใจบ้างบางทีก็ไปติดใจใน กามคุณอยากจะไปกินอยากจะไปเที่ยวอยากจะใช้ชีวิต เหมือนฆราวาส ก็เท่ากับว่า เปิดโอกาสให้กิเลสเนี่ยเติบโตอีกเราก็จะยากลำบากในการที่จะขัดมันออก แล้วก็ ล้างมันให้หมดสิ้นเข้าใจป่ะ
ค่ะ
พอเป็นนักบวชแล้วเนี่ยก็ต้องทำตัวเป็นพระ พระไม่ใช่แบบว่า มีเครื่องแบบแล้วก็โกนหัวนะ พระก็คือพระในใจ
ค่ะ
เครื่องแบบข้างนอกเนี่ยมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องสมมุติ
ค่ะ
แต่ในใจคือเรื่องการปฏิบัติ เราอาจจะต้องเป็นคนที่แบบว่า เตือนตัวเองไว้เสมอ ว่า เราอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจให้ล่องลอย ควรที่จะมีสติเหมือนกันกำการกำหนดไปตลอดเวลาเข้าใจป่ะ
เข้าใจ
อ่าอ่าไม่มีความผิด
บาง บางครั้งอ่ะ ไม่มีสติบางทีก็ออกไปบางทีก็คิดปฏิบัติไม่ได้เจ้าค่ะหลวงพ่อ
คนนั้นไงใจมันแตกไปแล้วแล้วอยู่ๆก็จะกลับมาปฏิบัติมันก็จะยาก แต่ถ้าเราระมัดระวังไปตลอดเวลา มันก็เหมือนกับว่าเราอยู่ในอารมณ์นั้นใช่ไหม
ค่ะ
มันก็มันก็ง่ายต่อการทำความสงบ สมมติว่าในเวลาปฏิบัติใช่ไหมเราก็เคร่งเครียดเดี๋ยวเลยเวลาออกปีนหมดเวลาปฏิบัติเฮ้ยถึงก็เพลิดเพลินสนุกสนานปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยตาปล่อย หูปล่อยจมูกปล่อยลิ้นกายใจให้เป็นไป แบบว่าเหมือนคนที่ ไร้การควบคุม แล้วเวลาจะมาทำความสงบอีกทีหนึ่ง มันก็ยากแล้วไง เข้าใจป่ะ
ค่ะ
อ่าอ่าไม่เป็นไร
บางบางครั้ง ไม่ไม่พูดกับใครแบบอยู่แบบเงียบๆบางทีก็ว่าเหมือนเราโกรธเขาเกลียดเขาไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ช่างมัน มันไม่ได้พ่อแม่เรา ดังนั้นนะพระเขาก็ เสียหายหมดเดชพระในป่าเขาไม่คุยกับใครหรอกขนาดเป็นเพื่อนกันเขายังไม่คุยกันเลยพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าไปสองคนให้ไปคนเดียว ไม่มีความจำเป็นอย่าพูดพูดแล้วมีแต่ปัญหา ไม่ได้พูดเพื่อการกำจัดกิเลสพูดเพื่อให้เกิดความอาลัยอาวรณ์กันพูดให้ระลึกถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตฆราวาส เออลูกเธอเป็นยังไงเออหลานฉันเป็นอย่างนั้นกลับบ้านดีกว่ากู เข้าใจเปล่า ไม่พูดไม่เป็นไรหรอกมันไม่คบเราก็ดี เขาไม่ต้องคบใครหรอกเราก็จะได้ไปพระนิพพานคนเดียวง่ายๆไม่คบคบมันก็ไปไม่ได้หรอก เราก็ต้องเตือนตัวเองว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้คิดอคติกับใคร เพราะฉะนั้น มันจึงไม่มีเรื่องราวอะไรที่น่าหนักใจ เข้าใจเปล่า อ่า สบายใจได้
ขอหลวงพ่ออโหสิกรรมให้ลูกด้วยเจ้าค่ะ
ว่ามา ฮะ
ขอให้อโหสิกรรมให้กับให้เขาครับ
ขอ ขอให้
อาโหสิอยู่แล้วไม่มีไม่รู้จะแบกไว้ทำไม ดีแล้วล่ะเธอก็ต้องเตือนตัวเองไว้เสมอข้าพเจ้าจะไม่ผิด จะผิดให้น้อยที่สุดแล้วก็จะระมัดระวังให้มากที่สุดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเข้าใจเปล่า ครูบาอาจารย์ได้ควบคุมดูแล
ลูก
อาเรียบร้อย
ลูกจะถามว่าจะได้ปฏิบัติต่ออีกไหมเจ้าค่ะ
ปฏิบัติต่ออยู่กับปัจจุบันเรื่องอดีตก็ผ่านไปแล้ว
เจ้าค่ะ
จบไม่ได้